สวัสดีครับ ผมนายแทนภพเป็นปลัดอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ปลัดแทนมีไหมในประเทศไทยชื่อ คนชื่อขิกแล้วสามารถไปสมัครปลัดได้ มีไหมมีไหม
อันนี้ไม่ทราบแต่ผมยังไม่เคยเจอนะครับพี่
ไม่เคยเจอ
อย่างนี้คนชื่อไอ้ถ้วยก็สอบครูไม่ได้สิครับ คนจะรวยเป็นเศรษฐีชื่อไอ้หิมก็ไม่ได้สิครับ ฮะเศรษฐีหิมอย่างเงี้ยได้ไหนอ่ะเนี่ยคนไทยยังเข้าต่างประเทศไม่ได้เลย
อะไร
ทำไมชื่ออะไร
เขาชื่อนายฟัก นามสกุลเขาอยู่แมน ฝรั่งถาม What's your name? Fuck you man.
ปลัดครับถ้าเกิดสมมติว่าผมจะไปเปลี่ยนชื่อเนี่ยแล้วเกิดชื่อผมยาวจะสามารถเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้เราจะมี
แต่ว่าไม่รู้ปลัดจะเขียนได้หรือเปล่าไง
ครับ
ชื่อผมก็อูฟูฟูอูฟูอูฟูฟูอูฟวยอูฟูฟวยอวดฟวยโอ้ฟวยเอฟัด
ได้เดี๋ยวปลัดเขาเขียนให้คำเดียวเลย
ว่า
ไอ้ฟวย